เราต้องกินยา เราต้องกินยา ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าถ้ามีใครบางคนมาเคาะประตูบ้านเราในยามค่ำคืน โดยที่เราไม่รู้จักไม่เห็นหน้า และเขาบอกว่าเปิดประตูให้ฉันหน่อย คุณจะเปิดไหมคะ วันนี้สองจะพาทุกคนมาเล่นเกม Who's at the Door เวอร์ชันเต็ม เกมที่เราจะได้เฝ้าระวังตรวจจับ และตัดสินใจว่าจะเปิดรับ หรือจะปิดตายคนแปลกหน้าเหล่านี้เอาไว้ ต้องเผชิญกับคำถามที่น่าขนลุกว่าแท้จริงแล้วเราคือใคร และที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ถ้าตัดสินใจพลาดทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไปเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ไปลุ้นกันเลย คือเกมนี้เนี่ยสองเคยเล่นไปแล้วนะคะ เป็น part demo แต่วันนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวเกมเต็มให้ดูกันว่ามันสนุกจึ้งแค่ไหน อาจจะมีตัวละครบางตัวที่เพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ กรุงโซล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะคะ ฉันเป็นผู้ป่วยจิตเวช ฉันมักเห็นภาพหลอนและเสียงประหลาดแปลกๆ บางครั้งภาพหลอนก็อยู่นานมากๆ เส้นเขตแดนระหว่างความเป็นจริงกับภาพหลอนมันช่างงงงวยมากๆเลยนะคะทุกคนคะ เหมือนฉันถูกติดอยู่กับมันเลยอะทุกวันจะมีคนแปลกหน้าเอายามาให้ฉัน ฉันไม่มั่นใจเลยว่านั่นมันคือคนจริงๆหรือว่าเป็นภาพหลอนกันนะ เหมือนเป็นการทรมานเลยอะ Oh my gosh
Your symptoms are gradually improving.
ค่ะ
After just
แค่แปดวันเหรอคะ จะมีคนเข้ามาอยู่ในบ้านเราเป็นภาพหลอนของเราเหรอ กฎเหล็กของเราคือถ้าเราเปิดประตูหลักนี้ไปแล้วทุกอย่างมันไม่เหมือนบ้านของเรา แสดงว่ามันคือภาพหลอนทั้งหมดนะเด็กๆ ผู้หญิงร้องไห้ อันนี้น่าจะเป็นรูปใครอะรูปเราหรือเปล่าเนี่ย เป็นเราจบหมอมาหรือเปล่า แล้วก็รูปคว่ำอยู่ด้วย ทีวีเปิดได้ เอ๊ะ ตอนแรกไม่มีโทรศัพท์ตรงนี้นี่นา มีโซจูขวดหนึ่งตั้งอยู่ขวดหนึ่งล้ม โบริ and มิสเตอร์โกมุนะคะ โอ้โหตายแล้วชื่ออ่านยาก เฮ้ยมีกรรไกรด้วยอะ โอ้โอ้ my god เฮียเฮีย อันนี้เราต้องเปิดเนาะเพราะเป็นคนปกติ ฉันคิดว่าเราน่าจะต้องเปิดนะคะ โอเคค่ะ
Surprise, bitch.
Hello bitch Thank you วันนี้เป็นวันที่สองแล้วใช่ไหม เป็นวันที่สองแล้วเราต้องรอดให้ได้นะเธอไปโอเค เราต้องกินยา เราต้องกินยา เฮีย โอ้ยขนลุก Bitch period
Period.
โหเกมทำดีจริง เราไม่ expect เลยนะ is แบบเราไม่คาดคิดเลยว่าจะออกจากทีวีอีห่าล่ะ กูนึกว่าซาดาโกะ โอเค หมอนแดงยังปกติอยู่นะคะ เฮ้ยอะเฮ้ย ไม่มีนะคะ แอปเปิลข้างบนน่ากลัว ฉันว่าฉันน่าจะเป็น chase phobia ว้าวว้าว
Kayla.
ใครลากตู้เย็นคะ ใครลากตู้เย็นคะฮัลโหลโรงพยาบาลเกาหลี เราเป็น director เหรอ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆกับชื่อนี้จังเลยอะหรือว่ามันออกมาจากจินตนาการของฉันกันแน่นะ ทำไมมันผ่านไปรวดเร็วอย่างนี้แล้ววะ เอางี้เดินไปเจออะไร เอางี้พูดนี้ล่ะ เดินไปอ่ะ เจออะไรแหละ ฉันว่านะ ฉันมักจะคิดถึงอะไรบางอย่างที่มันโด่งดัง ฮัลโหล เธอทุกอย่างดูปกติมากเลยอ่ะ เฮียอุ้ยเธอเจ มันใกล้ไป ในเวอร์ชัน demo อ่ะ เจเขาหน้าแบบไม่ได้ดูจิตขนาดนี้อ่ะ กรรไกรทำไมมันเป็น forceps ฉันเจอโบริที่บาร์ข้างๆที่ทำงานของฉัน เธอเป็นนักร้องที่นั่น หน้าเธอสวยแล้วก็เสียงไพเราะจับใจฉันมาก ฉันต้องเข้าใกล้เธอให้ได้ ทำไมฉันรู้สึกว่าเนื้อหาในกระดาษนี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน อย่าบอกนะว่าเราเป็นพวกโรคจิต ที่เข้าไปทำร้ายหญิงสาวทั้งสองคน อะไรอยู่ในตู้เย็นน่ะ การหายใจเริ่มไปทีเดียวพร้อมกันเฮีย มันคือภาพหลอนมันหายไปไอ้บ้าฉันเกือบพลาดแล้วเนี่ยทอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
Hi, everybody.
เกียงเกี่ยว เธอบอกว่ามีผู้ชายตามเธออยู่ผมเลยบอกไปว่าเขาอาจจะเป็น stalker ก็ได้นะมาที่บ้านผมสิ เดี๋ยวนะเหมือนฉันจำได้ว่าสายยางมันไม่ใช่สีนี้หรือเปล่าอ่ะมันเป็นสีน้ำเงินปะทุกคน ข้ออะไรนักหนาวะ คนลุงอาจจะชี้ คุณไปสวบหล่อยหมุยใครมาคะเนี่ย คุณลุงไปสวบหล่อยหมุยใครมาเอ่ยคุณลุงน่าเหมือนคนที่เราเจอในห้องครัวเมื่อกี้เลยหรือว่าคนนี้คือ stalker หรือเปล่าแล้วที่เขาคาบผมมาแบบนี้อย่าบอกนะว่าเป็นผมของโบริกับแม่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเธอ โอเค โอเควันสุดท้ายแล้วปะ บังคับกูออกสินะ Hello Is there anybody out there? Somebody turn on the light please. โอ้ เป็นคนกลัวความมืดด้วยอีเวนเอ้ย step ที่หนึ่ง วางเมาส์ตรงกลาง step ที่สองกลั้นหายใจ เอ้ยเดี๋ยวค่อยกั้น เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม เช้าอันแสนสงบสุข กูออกไปได้แล้วสินะกูเป็นปกติแล้ว อืม step เดิมเลยนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่นะ ทำไมฉันเจ็บจังเลยวะฉันหนีไม่ได้เนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ย
You went outside?
มึงออกไปข้างนอกเหรอ
That's impossible.
นั่นเป็นไปไม่ได้
Are your symptoms getting worse?
อาการแกแย่ขึ้นแล้วสินะ
You're still taking your medication, right?
เธอต้องรอก่อนสิ
Please wait just a little longer.
ฉันจะไปหาแกเดี๋ยวนี้ แหละ
I'll come see you soon.
วิอันนี้ อ๋อคือเล่นต่อ เราต้องเล่นต่ออีก ฉันโดนทุบไม่ใช่เหรอวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ แสดงว่าเราต้องรอหมออ่ะเราต้องรอหมอให้กลับมาบ้านเราให้ได้อ่ะตอนเนี้ย มีอะไรผิดปกติบ้างปะ วันที่หนึ่งมันเริ่มวันที่หนึ่งไหมอ่ะเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ฉันแบบไม่คิดว่ามันจะเข้ามาได้นึกออกปะ เฮ้ยมันเปลี่ยนจากโทรศัพท์เป็นไมค์อันนี้ได้ยังไงวะเธอ อันนี้มันผิดปกติหรือปกติวะกูเริ่มงงไปหมดแล้ว น่าจะผิดปกติแหละเธอ โอเคค่ะ เฮ้ยตุ๊กตา ว้ายแม่ แม่งเอ้ย
Hey, Queen.
โอ้โหเจ๊มึง มาใกล้อย่างนี้เลยนะมันเท้ากูไปแล้วนะเมื่อกี้ เจ๊ เดี๋ยวนะ แล้วมันมันมีไมค์ถ้าไมค์มันเป็นมันผิดโอเคเรากินยาก่อนเลยนะคะเมื่อกี้มันควรจะเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะโอเค โอเค วันที่สองค่ะ ฉันจะหาเรื่องราวของโบริในครั้งนี้ได้ไหม มันเกิดอะไรขึ้นกับโบริกันแน่นะเด็กผู้หญิงคนนั้น โอเค ตุ๊กตาบัญชีทางเรา น่าจะเป็นทางที่ไปหาโบริแน่ๆเลยค่ะ นี่ อย่าบอกนะว่าอันนั้นคือห้องของเราที่เขียนจดหมายหานักร้องผู้หญิงคนนั้นและนี่คือห้องของโบริกับโกมุ เอ๊ะ
Where am I? Excuse me, doctor. Someone, please.
คุณหมอคะคุณหมอฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
Ah, you're awake.
ตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอโบริ
What is it?
Sooner than expected.
Why? Why am I tied up?
ฉันมัดเธอไว้ยังไงล่ะอะไรกันนะคะคุณหมอ คุณหมอปล่อย
Untie me!
ปล่อยนะคะคุณหมอ
I can't do that. You're about to become
เธอจะกลายเป็น
something more special.
บางสิ่งบางอย่างที่พิเศษยัง ไงล่ะ
Of course, you're already beautiful enough.
เธอสวยมากเลยนะโบริไม่ใช่โกมุสิ
Yet beneath the surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
ใต้พื้นผิวอันนี้ฉันอยากจะรู้จริงๆว่า มีอะไรซ่อนอยู่
You'll become so beautiful,
เธอจะสวยที่สุดเลยล่ะโบริ
even your reflection won't recognize you.
ไม่นะ
Don't move. You'll mess up that flawless skin.
เงียบไว้ ฉัน จะไม่ทำให้
If you keep moving, you might not turn out as pretty.
เดินต่อไป มันอาจจะไม่เห็นเป็นสิ่งที่เธอคิด คือฉันไม่แน่ใจว่าตัวของฉันเองเนี่ยคือหมอหรือเปล่า หรือว่าตัวของฉันคือใครกันแน่ แต่ว่า ห้องของเรามีชิ้นส่วนตุ๊กตาแบบนี้ เหมือนเป็นการแยกร่างหรือว่าเราคือหมอคนนั้นหรือเปล่าวะ เฮ้ย แสดงว่าโบนี้ถูกคอตกออย่างน่ากลัวมากเลยอ่ะ เปิดไปเลย อ๋อขอโทษค่ะผิดบ้าน มีมามองหน้ากันด้วย มันไม่หายไปสักทีนึงอะ ถ้ามันไม่หายไปแบบนี้แสดงว่ามันคือภาพหลอนนะคะ มีทางเดียวที่เราจะรู้ได้ เฮ้ยเอาไงดีวะโท มึงทำอะไรอะ ไอ้แกไอ้แกแก เธอ วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วเราจะออกไปได้ วันนี้คือวันที่เสียงในสายของผู้ชายคนนั้นหรือว่าคุณหมอกำลังจะมารับตัวเราไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าคุณหมอคนนั้นมันคือตัวเองหรือเปล่านะ stethoscope หรอ หรือมันคืออุปกรณ์อะไร อันนี้คือ stethoscope นะคะ เอาไว้ฟังหัวใจนะคะทุกคน อันนี้ต้องกินยาเลยเพราะว่ามันผิดปกตินะคะ อุ๊ย ไอ้นรกสวัสดีค่ะ เธอ ฉันว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ บ้านหรือว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของคุณหมอแน่นอน แต่ว่าประเด็นปัญหาตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยแหละเป็นคุณหมอเองหรือเปล่า กินยา วันที่เก้า อย่าบอกนะว่าทักกูผู้ชายคนนั้นเป็นเหยื่อของคุณหมออย่างนั้นเหรอ นั่นคือทักกูนี่ ทักกู ทักกู พาฉันไป พาฉันไปเร็ว ทัก ทักกูพาฉันไป อยู่ไหน ทักกูมึงตามกูอยู่ปะ
Oh, you're awake, Taku.
ทักกู
That hair transplant surgery I mentioned earlier,
ผมคุณเนี่ยมันช่างโอเค เลยนะ
I just came up with a really ingenious method.
การปลูกถ่ายครั้ง นี้
I'm going to do it myself
ฉันจะ ทำมันด้วยตัวเองเลย
for you.
ฉันจะทำมันให้คุณนะ
Your daughter will be delighted to see this too.
แล้วก็ ลูกสาวของคุณ คงจะ happy มากๆเลยได้เห็นคุณเป็นแบบนี้
Soon, you'll be completely transformed.
หลังจากที่คุณเปลี่ยนร่างทั้งหมดแล้วยังไงล่ะ
Taku,
ทากู
open your eyes.
เปิดตาของคุณซะ
The surgery went
การผ่าตัด
absolutely perfectly.
perfect มากเลย
Now, how about you take a look in the mirror?
และ ตอนนี้ มอง กระจกสิทากู
Even you won't recognize yourself.
แกอาจจะจำร่างของแกไม่ได้เลยนะ
Are you the teacher from the orphanage where Bori stayed? She's very sick right now.
เป็นเป็นการโทรศัพท์สายเดิมนะคะตอนนี้
Your number was the only one written in her notebook.
Ah, yes, that's right.
เอ่อ
How is Bori?
อ๋อเสียงโกมุมาแล้ว
Bori has been asking for you a lot.
โบริเป็นไงบ้าง
She must have relied on you quite a bit. If you don't mind.
Yes, yes, I'll head there right away.
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาเขานะคะคุณหมอ แสดงว่าเราต้อง Oh my god Oh my god understandable มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมทุกคนลองคิดดูนะ มันมีทั้งหมดสามตัวละครเธอลองมองดู มีคนที่มาเยี่ยมเราเนี่ยสามตัวละครนะคะ จะมีผมยาว ผมออกจากปาก แล้วก็คนที่หน้าแปลกๆ นั่นหมายความว่า อันนี้อาจจะเป็นโบริ ทากู แล้วก็โกมุก็ได้
The suspect involved in the illegal medical practice case has been apprehended. Currently, he is denying all charges and continues to make controversial claims that human will and mental strength can overcome any pain.
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยได้ ทำการปฏิเสธ ข้อกล่าวหาทั้งหมด แล้วนะคะ
In addition, he has gone so far as to make statements that glorify past acts of brutal human experimentation, and a psychiatric evaluation is now scheduled to be conducted.
เขา บอกว่าเขามีอาการทางจิต ทำให้เกิดปัญหา ในการ ทำงานต่างๆ ได้ ฉันคิดว่าฉันกำลังเป็นเหยื่อที่ถูกขังไว้อยู่แน่ๆเลย ฉันรู้สึกว่าฉันจะหลุดออกจากความกลัวนี้ได้นะ ใช่แล้วมึง มึงเป็นคนที่ถูกขังอยู่หรือเปล่า I'm not scared. I'm not scared of you. ฉันไม่โอเค อันนี้น่าจะเป็นปกติเปิดประตูได้ Oh my god เราไม่เคยเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ ฉันคิดว่าเราเปิด เราต้องเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนี้เพราะเราจะได้รู้คลูของคนนี้ ฉันว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่จะมีโอกาสเป็นคุณโกมุที่เป็นอาจารย์ของน้องโบรินั่นเอง Ready หนึ่ง สอง สาม จริงด้วย ฉันว่าข้อสันนิษฐานของเราทั้งหมดมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะตอนนี้ มันเป็นเรื่องจริงแล้วเธอ ฉันไม่กลัวแกหรอก อีปีศาจ โอเค ทีวีเปิดได้ ทุกอย่างดูปกติในส่วนของตัว เอ๊ะ ฉันแค่อยากจะมีความสุข ทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้ล่ะ ในตุ๊กตาแต่ละตัวจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างแน่ๆเลยอะ ตุ๊กตาเรามีกี่ตัวละ นี่ไง ทุกคนจำได้ไหมคะ ตุ๊กตาเด็กน่าจะเป็นลูกสาวของทักกู อันนี้เป็นโบริ โบริเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเด็กกำพร้า ทักกูเป็นคนที่มาตามหาลูกสาว และคนสุดท้ายน่าจะเป็นโกมุ ชัวร์ ไม่คิดว่าเรื่องมันจะ dark ค่ะถึงจะรู้ว่าเป็นเกมตลกตลกขำๆมานั่งดู โอ้ my god เรื่องดีกว่าที่คิดเลยอะ What the f- ซึม กูซึมเลย โอ้ ฉันคิดถึงคุณครูของโบริที่ชื่อว่าโกมุมากๆ บอกเลยว่าข่าวลือเรื่องของสามีของเธอที่ทำธุรกิจล้มเหลวนั้น กับลูกชายของเธอที่ถูกปฏิเสธการเข้ารับจากโรงเรียน เธอมักจะให้รอยยิ้มสวยๆหวานๆกับเด็กทุกคน ทำไมเธอถึงไปเข้าลัทธิอะไรนั่นนะ แสดงว่าคุณครูเข้าลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ หรือว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตุ๊กตาต้องสาปนั่น ก็เป็นไปได้ Oh my gosh ฉันคิดว่าอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการทำพิธีทางการไล่ผีอะของเกาหลีอะ for sure เฮ้ย หมูยังไม่ตายเหรอ What the hell ไปกินก่อนละค่ะ Oh my goodness วันที่สี่ค่ะ โอเค มึงเป็นใครคะ มึงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้ห่าละโอเค เพราะมันเป็นภาพหลอนที่มันไม่หายไป พี่สองเลยตัดสินใจที่จะกินยาไปเลยค่ะทุกคน What is that? ฉันหวังว่าคุณครูจะเอาชนะความกลัวและความโชคร้ายของตัวเองได้ ฉันได้คอนแทคมาจากโบริ ฉันจึงโทรหาเธอ แล้วอ้างว่าโบริป่วย แสดงว่าหลังจากที่นางทำทารุณกรรมกับโบริเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางก็ล่อให้คุณครูเนี่ยมาต่อ อันนี้น่าจะเป็นคุณครูที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพวกนั้น What the ออกไป ออกไปนะ กินยาเลยนะ กินเลยนะ มันไม่หายไปสักทีนึงอะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ What the fuck พิธีกรรมไล่ผี หมอดูและร่างทรง What the มิสเตอร์โกมุ What the hell? ฉันตกใจกลัวมาก นี่มันความฝันไปหรือเปล่า นี่มันไม่ใช่แค่โบริแล้วนะ คุณครูของโบริหรือว่าคุณโกมิเนี่ย ความกลัวของฉันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว ฉันเดาว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเหยื่อทุกคนน่ะ ตู้ปลา อันนี้คือเด็ก ทำไมเด็กถึงมีสองคน คนหนึ่งดูมีริ้วรอยเยอะมาก แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับพิธีกรรมอ่ะเธอ โอ้ยฉันเครียดว่ะ เจ๊ อ่ะห้องน้ำจะมีอะไรโผล่มาขี้ไหมขี้ป้ามาดิไม่กลัวเว้ย มันไม่มีเธอ เราท้าไปอย่างนี้แหละเราเสียงดังข่มไว้ก่อนมันจะได้ข่มความกลัวเราไง ขออนุญาตกินยาเลยนะคะ เพราะว่าตู้ปลานะคะ ไม่ใช่ปลาแล้วแต่กลายเป็นเด็กที่ไหนไม่รู้ค่ะ ตัวเล็กๆด้วย วันที่เจ็ดบรรยากาศทุกอย่างยังเงียบสงบเหมือนเดิมนะ อุ้ยอะไรอ่ะ แสดงว่าระหว่างการทำศัลยกรรมในครั้งนี้ก็คือชีเป็นบ้า ชีเอาของเข้าตัว ชีเอาของเข้าตัวทำไม งง แล้วทำไมชีเหลือแค่หัวล่ะ You I hate cockroach ภาวะปัญหาทางเศรษฐกิจทำให้ประชาชนในหลายคนเข้าสู่ลัทธิคลั่ง เธอเธอเธอแต่ว่าอันนี้แมลงสาบมันหายไปแสดงว่า ปกติใช่ไหมอ่ะ ฉันจะเชื่อใจตัวเองแล้วกัน ฉันจะเปิดประตู ขอ Thank you. วันที่เก้าโอเค ตุ๊กตาหายไปแล้วอ่ะ มันจบแล้วใช่ไหมเหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำไมเหมือนเราติดอยู่ในลูปเวลาอะไรเลยเนี่ย เราต้องเดินออกไปอีกแล้วใช่ปะ ฉันว่าครั้งนี้เหตุการณ์ต้องไม่ มันต้องมีใครไล่เราชัวร์เลยอะ กูไม่กลัวมึงหรอก พวกเขาสามคนเหมือนพยายามไม่ให้เราออกไปจากที่นี่อย่างนั้นหรอ หรือว่า มันจะเป็นไปได้ไหมคะว่าที่สามคนนี้จะถูกสั่งโดยคุณหมอมาให้จับตาดูเราไว้ หรืออาจจะเป็นเราเองที่เป็นคุณหมอและพวกมันกำลังแค้น แล้วก็กำลังมาจัดการเรา Come on bitch ไอ้ห่า
Where is this place?
ที่นี่คือที่ไหนกันเนี่ย นั่น
Why are you all here?
ทำไมพวกมึงถึงอยู่ที่นี่กันหมด
What is this?
นี่คืออะไร มัน คืออะไรกัน
Why are you doing this to me?
แกทำอะไรกับฉัน ฮะ
Untie me.
ปล่อยฉัน เดี๋ยว นี้
Right now!
ปล่อย
The pills you took were poison that slowly eats away at your brain.
ยาที่แกเอาไป กินทุกวัน มันมีพิษยังไงล่ะ
Seeing you flail around lost in hallucinations was
ฉันเห็นแกมันเป็นแบบนี้ฉันรู้สึกดีชะมัด
truly entertaining.
แม่งโคตรสะใจอะ
The pain and despair we endured.
ความเจ็บปวดที่เราพวกเราได้รับ มันไม่มีทางหรอก อุ๊ยอะไรอะ
Now it will seep into your flesh
มันเจ็บไปถึงกระดูกของฉันเลย
and bones.
มันเจ็บ มาก
You're no savior.
ทำไมล่ะ
Your greed made us what we are.
ความ โลภของแก
And now, we'll become your nightmare.
ฉันจะกลายเป็นฝันร้ายของแกซะ เริ่มจากใครด
Aren't you excited?
ี
Our masterpiece.
ผลงานชิ้นโปรดของพวกเรา ใครอยู่ที่ประตู คุณรู้แล้วใช่ไหม
The perpetrator of those horrific human experiments has gone missing.
การทดลองมนุษย์ นั้น
Yes, Mister Kim, who had received a life sentence, was controversially released on parole ten years ago
ถูกเปิดเผย แล้วสินะคะ มิสเตอร์ คิมคุณหมอ คนนั้นถูก ตัดสินโทษ
and has since vanished without a trace.
ชีวิต สิบปีให้หลังนะ
Yes, there were also suspicions of medical record trading with higher-ups behind the parole decision, right?
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะตอนนั้น
Yes, human rights groups strongly opposed the decision at the time, and after his disappearance, there were even suggestions that the victims' families might have kidnapped him.
ใช่ค่ะ สิทธิมนุษยชาติ สิทธิมนุษยชน ถูก ถูก ดูแลให้ดีขึ้นนะคะ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นหลังจาก
This led to renewed scrutiny of his past.
ที่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น กับ
His brutal crimes committed under the banner of human experimentation.
ทุกคนที่เป็นเหยื่อ
It's hard to believe that a person could do such things to another human.
นี่คือ บ้านของเรา เรา กลับมาที่บ้านของเรา แล้ว
Yes, the case remains unsolved, and Kim's whereabouts are still a complete mystery. Where could he possibly be?
นี่คือคุณหมอ นี่คือเรา คือด็อกเตอร์คิมเหรอ
This has been Caseline. Thanks for watching.
ขอบคุณที่ดูมาตลอดเวลานะครับ
What do you really think happened to Mister Kim?
คุณคิดว่าอะไรเกิดขึ้นกับมิสเตอร์คิมเหรอ
Well, I guess he probably didn't survive long.
เออ เขาคงถูกลงโทษตาม ธรรมชาติเลยมั้งแบบโหดร้ายอ่ะ
Honestly, someone like that deserves to be punished injustice, really.
เพราะว่าเขา ทำคนอื่นมาก่อนเยอะเลยแหละ
Rip, destroy, tear apart. I'd make sure he suffers just as much,
เขาถูกฉีก
if not more,
เละเป็นชิ้นๆ
with most agonizing pain possible.
เขาน่าจะจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้กับสิ่งที่เขา ทำกับคนอื่นนะ
That's what I would do.
Oh my ใครอยู่ที่ประตูนะคะ วันนี้จบสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ เมาส์มอยกันมาหน่อยสิคะ สนุกกันมากมาย ก่ายกองหรือเปล่า เนี่ย